ใจจริงอ่ะก็มีอคติกับน็อคดาวน์นะ
ก็มีอคติกับน็อคดาวน์
ว่าน็อคดาวน์อ่ะมันอาจจะไม่แข็งแรงไม่ทนอย่างเงี้ย น้องบอกว่า ให้ไปดูบ้านแพ้วเอาก็ไป
ค่ะ
เออ
ความรู้สึกน็อคดาวน์นี่คือบ้านทั้งหลังยกมา
อืม
ทำมาตั้งเลย
ตั้ง และระหว่างการเดินทางมันโยกเยกโยกเยกหลวม
ใช่
จะดีหรืออะไรเอาน็อคดาวน์
สวัสดีค่ะวันนี้จะพาไปดูงานกันนะคะเราจะไปส่งงานที่จังหวัดราชบุรีนะ จะเป็นทรงโมเดิร์นนะคะสูง2 เมตรเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะตามไปตามไป
2,000 years later.
มาอย่าง สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาส่งงานที่ราชบุรีนะคะ หลังนี้จะเหมือนบ้านแพ้วเลยก็คือสูง2.50 เมตรเป็นทรงโมเดิร์นขนาด8 คูณ 6 เมตรนะคะ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว นะคะ ไปดูห้องน้ำกันก่อน อันนี้เป็นห้องน้ำข้างล่างนะคะ เหมือนเดิม สุขภัณฑ์ใช้ของคอตโต้นะคะเปิดแล้วก็ อ่าง กระเบื้องลูกค้าเลือกเองนะคะลายนี้จะเป็นลูกค้าเลือกเอง ลายจะติด ไม้บัวให้ด้วย นะจ๊ะ ประตูก่อนประตูจะเป็นกระจกนิรภัยนะแบบนี้เลยแล้วก็มาดูอันนี้ค่ะ อันนี้ลูกค้าติดตั้งเองนะคะเป็น สำหรับกรองน้ำไว้ดื่มนะคะอันนี้ลูกค้าติดตั้งเองนะ แล้วก็ อันนี้ค่ะนะคะก็คือลูกค้าเขาจะทำเป็นระบบที่แบบว่า ดึงจากน้ำประปาหมู่บ้านนี่แหละค่ะมาเข้าตัวกรองแล้วก็มาใส่ถังนี้เพื่อที่จะแบบไปใช้งานได้เนาะแล้วก็จะมีตัวกรองแยกมาอีกมากรองตรงนี้เพื่อเข้าถังนี้เอาไว้ดื่มได้ อันนี้ฝ้าจะเหมือนเดิมนะคะจะทำให้แล้วก็จะเป็นหลอดไฟแบบนี้นะ หลังนี้มีความพิเศษตรงที่บันไดค่ะ ลูกค้าขอเป็น1.50 เมตรนะคะ กว้างข้างล่างเนี่ย1.50 เมตร แล้วก็ตีปิด นะจ๊ะ ประตูนี้จะเอาไว้กันน้องหมานะคะ เผื่อ นี่ ปิดตรงนี้ ก็มีบัวกันไว้ อันนี้กัน ได้ในระดับหนึ่งแหละแต่ว่าถ้าเกิดเขามีความสามารถในการโดดก็อีกเรื่องหนึ่ง ขึ้นมา ระเบียงด้านหน้าก็คือจะขนาด3 คูณ 3 เมตร ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เหมือนเดิมนะคะ เพื่อว่าให้ลูกค้านั่งจิบกาแฟหรือว่านั่งดื่มกันได้สองข้างก็จะเป็นระเบียงที่เอาไว้นั่งได้นะคะ ถ้าเมาเมาก็ตรงนี้ได้เลย หลับได้ <laughs> นะคะอันนี้จะเป็นบันไดสูงขึ้นมา1 2 3 4 5 6 7ขั้นนะคะขึ้นมา มองไปทางนู้นนะคะไฟหน้าบ้านนะ จะใช้เป็นโคมซาลาเปานะคะ แล้วก็ส่วนไฟหน้าบ้านเนี่ยลูกค้าอยากได้เป็นไฟกิ่งแบบนี้ นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโคมซาลาเปาเหมือนกัน ค่ะ ไฟเราก็จะเป็นระบบ3จุด3จุดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโคมนี้นะคะ ส่วนจุดนี้จะเป็นโคมหน้าบ้าน ส่วนจุดนี้จะเป็นไฟกิ่งนะคะ ไฟจะเป็น3จุด เข้ามาข้างในค่ะ เหมือนเดิมนะ กระจกจะสูง2เมตร กว้าง2เมตร เป็นบานเลื่อนสลับ แล้วก็มีเหล็กดัดให้นะคะ นี่ จะเอ๋ ค่ะ มีตู้ควบคุมไฟฟ้าให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นช่อง service ไฟจะอยู่ตรงนี้นะคะ ไฟจะเป็น1สวิตช์ต่อ2ดวงนะคะ แล้วก็จะเป็นเต้าเสียบ หลังนี้เราจะใส่ให้ทั่วเลยเต้าเสียบ จะมีจุดข้างหลังด้วยนู่นด้วย อันนี้ลูกค้า ให้ช่างติดตั้งไว้ค่ะ เพื่อเดินเพื่อไว้ใส่ พระพุทธรูปนะคะ อันนี้นะ หน้าต่างก็เป็นบานกระทุ้งค่ะ สูง1.20 เมตร กว้าง50 เซนบานกระทุ้งเปิดออกได้ แบบนี้นะจ๊ะพร้อมเหล็กดัด ต่อมานะคะ มาดูห้องนอน มาเจอลูกค้าแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นพี่ลูกค้านะคะแล้วก็อันนี้เป็นช่างของเรานะที่ทำบ้านหลังนี้นะคะอันนี้พี่เนเนาะรู้จักกันดีทำบ้านทรงนี้แบบว่า
อืม
เขาเรียกอะไรทำมือไม่มีขนแล้วอะ <laughs> ทรงนี้เลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราดูงานไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะอันนี้เป็นแอร์ที่เราแถมให้นะคะเป็นแอร์ไดกิน 9,000 BTU นะคะพร้อมติดตั้ง อันนี้คุณพี่ลูกค้าได้ดูงานไปบ้างแล้วด้วยเนาะเพราะว่าอยู่หน้างานทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เราพาเดินตรวจเลยเนาะแต่ก็เดินเอาดูพี่เขาตรวจงานดีกว่า
ไปเลย
ค่ะก็มีตรงไหนที่แบบดูว่ายังต้องมีให้แก้อะไรไหมคะ
ก็แก้มาหลายวันแล้ว
ก็คือเราดูไปตรงไหนที่มันไม่ได้แล้วก็ปรับมันไปเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
ช่างหงุดหงิดเหมือนกันเนี่ย จู้จี้กับลูกค้า
มันจะต้องเอาให้เราแบบพอใจเลยเนาะค่ะอันนี้ประตูจะเป็น UPVC นะคะสูง2เมตรกว้าง80เนาะพี่เนใช่ไหมอันนี้จะกว้าง80เซนค่ะที่นี่ลมแรงมากนะบอกเลย
ลมดี ลมเย็น
ต่อมาค่ะ
ห้องนอน
อันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะไปดูตามที่เขาเลยอันนี้ห้องภายในจะเป็นสีฟ้า อันนี้ห้องสีห้องนี้ใครเลือก
ใครเลือกเอ่ยแม่บ้านแม่บ้าน
เป็นอ๋อแม่บ้านเลือก
เขาเลือกให้ลูกชาย
อ๋อแต่ลูกชายไม่อยู่
เลือกให้เด็ก เด็กๆก็ชอบสีสดใส
ก็จะ เป็นแอร์ไดกินเหมือนเดิมนะคะที่แถมให้แล้วก็อันนี้หน้าต่างก็จะเป็น4บานนะคะช่องละ2บาน ดาวไลท์ในห้องก็2ดวงนะคะแล้วก็จะมีเต้ารับเต้าเสียบให้ด้วยเหมือนเดิมค่ะ สีภายในเราใช้เป็นของ TOA นะแล้วก็ภายนอกก็ของ TOA ด้วยนะคะไปต่อค่ะไปห้องครัว ค่ะ ห้องครัวนี้จะพี่เอกระจกเราสูงกว้าง80หรือ1เมตร80อันนี้ก็สูง2เมตรนะคะกว้าง80เซนจะเป็นบานเลื่อน นะคะ
ไม่ต้องบอกเลยเป็นห้องครัว
มันเหมือนไว้เอาไว้ล้างจานล้าง
ไม่มันมีบอกเสร็จอะไก่ทอดไก่
อ๋อ
อ๋อ
นึกอะไรไม่ออกมาดูข้างขวาแล้วกัน
ใช่ถ้านึกไม่ออกดูค่ะอันนี้ลูกค้าเลือกเองนะจ๊ะกระเบื้องก็คือเลือกลายได้นะอันนี้มีไม่ต้องบอกว่าเป็นห้องครัวลูกค้าบอกก็เขาว่ารู้เลยก็จะมีหน้าต่างค่ะบานเมตรคูณเมตรเป็นบานเลื่อนสลับแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศให้นะคะก็มีซิงค์ ล้างจานได้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบานซิงค์ซึ่งใช้งานได้จริงนะเปิดออกมาก็จะปูกระเบื้องข้างในให้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบานด้วย นะ นี่ แล้วก็จะมี เต้าเสียบให้ด้วยนะคะเพื่อไว้เพื่อเอาไมโครเวฟขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้งานได้ top sink เราก็ปูให้นะแล้วก็จะมีเก็บ
ได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรพยายามเลย
คิ้วให้ด้วยค่ะตรงนี้เราก็จะเก็บเป็นบัวฝ้าให้นะคะเนี่ย ที่เป็นลวดลายนะคะจะเก็บเป็นบัวฝ้าให้
อืม
นะจ๊ะ เรามาห้องน้ำค่ะ ต้องบอกว่าห้องน้ำที่เขาเลือกแบบ
เก็บไว้เหรอ
สบายตามากอะมาดู นี่ อันนี้ก็จะมีการตัดเล่นลายหน่อยๆค่ะ สวยบอกเลยว่าหลังเนี้ย เลือกทั้งสีทั้งกระเบื้องอะคือสวยสวยมากเดินเข้ามาสบายตามีความที่แบบ เรากลับมาบ้านคือที่ที่ไม่ว่าเราจะออกไปเผชิญอะไรมาก็ตามจะเป็นที่ที่เรากลับมาแล้วแบบ
หมายถึงว่าทุกที่
มันมีความสุขอยากหลับอยากนอนอยู่ในบ้านหลังนี้เนาะอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะสุขภัณฑ์จะเหมือนข้างล่างเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่งจะมีเต้ารับให้สามารถวางตู้เย็นได้นะคะ จุดนี้นะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะว่า สร้างบ้านหลังเนี้ยระยะเวลา1 เดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะไปเดี๋ยวไปตามไปสัมภาษณ์กัน สวัสดีค่ะวันนี้เรามาสัมภาษณ์กันนะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
อันนี้เป็นลูกค้านะคะอยู่ที่ราชบุรีนะเดี๋ยวขอให้พี่แนะนำ ตัวกันนิดนึงค่ะพี่ผู้ชายชื่อพี่
สมาน
สมัครนะคะพี่
วิรวันค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นบ้านที่ทำไว้เกษียณใช่ไหมคะไว้หลังที่2แล้วเนาะใช่ไหมหรือหลังที่3
สองพอแล้ว
หลังที่2นะคะ ทำไมเมื่อถามก่อนว่าพี่ไปดูหน้างานที่บ้านแพ้วมาเนาะ ที่มวยสร้างอยู่ที่บ้านแพ้วแล้วก็ตัดสินใจเลือก ทำไมพี่ถึงเลือกเป็นบริษัทมวยคะ
ก็ดูแล้ว รูปแบบ ก็ใช้ได้ราคา แต่จับต้องได้
อืม
ค่ะ
<laughs> โอเคอยู่ครับ
มีน้องเขาแนะนำด้วย
แล้วก็มีคนแนะนำ
อ๋อพี่จุ๋มใช่ไหมคะพี่จุ๋มแนะนำ
อ่าใช่ น้องก็แนะนำก็เลย ให้ไปดูที่บ้านแถว ปกติอะเราจะสร้างเองไงแต่นี่หาช่างก็ยากลำบาก
ค่ะ
นานหาช่างไม่ได้ น้องก็เลยแนะนำว่าเอาน็อคดาวน์ไหม ใจจริงอ่ะก็มีอคติกับน็อคดาวน์นะ ว่าน็อคดาวน์อ่ะมันอาจจะไม่แข็งแรงไม่ทนอย่างเงี้ย น้องบอกว่า ให้ไปดูบ้านแถวเอาก็ไป
ค่ะ
เออก็ไป
ก็ไปกัน 3 คน
ใช่
ความรู้สึกน็อคดาวน์นี่คือบ้านทั้งหลังยกมา
อืม
ทำมาตั้งเลย
ตั้ง <laughs> และระหว่างการเดินทางมันจะต้องโยกเยกโยกเยกหลวมคลอนมา
ใช่มันอาจจะมีบิดโค้งบิดอะไร
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นก็เราก็น่าสนใจ
เราก็ว่ามันไม่แข็งแรงเนาะ
แล้วก็
มันจะดีหรืออะไรเอาน็อกดาวน์อะไรเงี้ย
ระยะเวลาก็พอสมควรเดือนเศษนี่ก็โอเคแล้ว
อ่า อ่า
เห็น
ก็เลยไปดู
น้องหนุ่มบอกว่าลูกค้าบอกตอนแรก ดูเหมือนจะไม่แข็งแรงเพราะว่าเหมือนเชื่อมเต็มแต้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ใช่
คะ
ใช่
พอไปดูที่น้องเขาเชื่อมไงเชื่อมเป็นมุมอ่ะ
แค่แท็กไว้ก่อน
ใช่มุมมันก็เลยสงสัยว่า มันจะดีหรือ มันเชื่อมหมดไหม
ค่ะ
เออน้องเขาบอกว่า ก็ย้ำมุมไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บให้รอบ
ค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็มาถึงสีบ้านค่ะ สีที่เลือกข้างนอกอ่ะ โดยปกติของมวยอ่ะจะให้เป็นสองสีภายนอกก็สอง
ไม่รู้ว่าเราไม่รู้เอาให้สองสี
แต่อันเนี้ย พอหนุ่มส่งเบอร์สีไปเนาะพี่บอกเอ้ยหนุ่มทำไมเหมือนสามสีน้องก็บอกว่าพี่เขาชอบอย่างนี้ แล้วก็เหมือนพี่ผู้ชายก็ชอบสีนึงพี่ผู้หญิงก็ชอบสีนึงแล้วพี่จะยังไงน้องก็บอกโอเคให้ตามลูกค้าเลือกไปเลย
อืม
ทำไมถึงต้องมีสีม่วงตัดด้านบน
มันก็มีที่มาที่ไปเนาะ เราก็เป็นทหารเก่าทหารสื่อสาร ทหารสื่อสารก็สีประจำเราเขาสีม่วง แล้วก็จะมีสายฟ้าอยู่ที่เสา
<laughs>
เป็นสัญลักษณ์ของทหารสื่อสาร
สังเกตเปล่าเมื่อกี้มีสายฟ้าอยู่ที่เสา
ใช่ใช่ เพราะอาจารย์ก็พูดว่า
ไม่ได้ถ่าย
เห็นสัญลักษณ์ของบ้านไหม ใช่ค่ะแล้วก็ลงมาก็เป็นสีเทาอ่อนนะคะเทาแล้วก็หมอเขียวอ่อนสองสีนี่ใครเลือกคะสองสีเทากับสีเขียว
ทหารเก่า
แม่บ้านเลือก
เลือกเองก็ชอบ
สีโอโรสอะไรก็น่ะสีของเขาอะไรนะสีมิ้นท์เหรอมิ้นท์
สี
สีมิ้นเขียวมิ้นเขียวมิ้นฟ้ามิ้น
มิ้นท์ฟ้ามิ้นท์ไม่ใช่เขียวฟ้ามิ้นท์
ค่ะ
เพราะว่าดูแล้วมันสดใส
ทาออกมานี่ได้ตรงตามใจที่เรารู้สึกอยากได้ไหม
ตามใจ
ตามใจชอบ
ชอบ ชอบเทามิ้นท์เด่นเป็นสง่า
ใช่แต่บ้านหลังนี้เด่นมากแล้วก็สีภายในนี้แม่บ้านเลือกทั้งหมดไหมคะ
เลือกเองก็เลือก แบบใจชอบอะนะ
ค่ะ
สีควันบุหรี่สีควันบุหรี่นี่ก็ มันเป็นสีที่ใครๆเขาก็ชอบเนาะ สีดีนะมันเข้าได้ทุก สีอ่ะ
แล้วก็จะมีสีฟ้าที่ว่าเป็นห้องลูกชายใช่ไหมคะ
ใช่ ไหนๆเลือกแล้วเราก็อยากให้มันโทนสีอ่ะมันแตกต่างไง ก็เลยเอา ห้องละสีเลย
ใช่แต่ว่าหลังเนี้ยค่ะมีความพิเศษตรงที่เราก็ขยายอย่างที่บอกเนาะขยายบันไดด้วยแล้วก็หลังที่บ้านแพ้วเราจะทำประตูกันน้องหมาไว้ข้างล่างอันนี้ทำตรงกลาง
อืม อืม
ขึ้นคิดว่าขึ้นได้ไหม เพราะถ้าที่มวยเห็นวันนั้นหลายหลายหลายตัวอยู่เนาะ ก็ สร้างเสร็จแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่แบบเนี่ยวันนี้เราเสร็จเป็นหลังแล้ว
สบายใจแล้ว สบายใจแล้วได้บ้านแล้ว
สบายใจได้บ้าน
ก็ดีใจนะแล้วก็ระยะเวลาก็เร็วอ่ะ
แล้วก็ ค่ะ
เร็วแล้วก็ดูแล้วก็แข็งแรง ไอ้อคติที่เคยมีอ่ะ
ช่างดีนะช่างฝีมือดี
ลบไหม
ลบลงไปก็
drop ลงไป drop ลงไป
drop ลงไป
ช่างให้ความ
แล้วฝากถึงช่างค่ะช่างเป็นไงบ้างคะการประสานงานของช่าง
ดีช่างคุยกัน
ถ้าช่างนี่
ดี
ดีมากเลยนะ
ให้คำแนะนำอะไรต่ออะไรคุย
แนะนำให้บางทีบางอย่างที่เรา
เรา
ขอเติมนิดเติมหน่อยเขาก็ เขาก็ให้แต่ถ้าหากว่ามันเยอะจะให้เราคุยกับบริษัท
ต้องติดต่อ
ก็จะไม่ทำนอกเหนือมากนะ
ใช่เพราะว่าในการคุยกันที่เขาก็จะบอกทุกครั้งว่าเมื่ออันนี้ลูกค้าขอได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการคุยประสานงานกันตลอด
อืมใช่ ยัง ต่อเติมข้างหลังก็ต้องให้เรา บอกบริษัทถึงจะต่อได้
เพ
ถึงจะยอมทำนะ
<laughs> ราะว่าด้วยเราเหมือนเราก็เคลียร์กันมาอยู่แล้วเนาะว่าอะไรที่มันถ้ามันนิดหน่อยอย่างที่เมื่อบอกว่า
อืม
รับเองก็ได้อย่างเช่นเทปูนใช่ไหมคะณตอนแรก
ไม่รับต้องบอกบริษัท <laughs> ยังไงก็ต้องบอก
น่ารักมาก
นิดหน่อยก็ต้องบอก
ค่ะ
แต่เขาทำนี่นะเห็นเขาทำเนี่ยเขาทำเหมือนบ้านเขาเองอ่ะคือเขาใส่ใจอ่ะ ก็ดีอ่ะ
ด้วยเราจะคุยกันเสมอนะคะระหว่างบริษัทกับช่างว่าให้เราคิดว่าบ้านหลังที่เราไปสร้างทุกหลังบ้านของเรา เราอยากได้บ้านแบบไหน
อืม
ถ้าเราทำแบบหมกไว้อะเราจะอยากได้บ้านแบบนั้นไหมอะเราคิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งมีคนมาสร้างบ้านให้เราอะ แล้วทำแบบนั้นอะแล้วเรารู้อะเราจะรู้สึกยังไงเราจะเฟลกับที่นี่ไหมเราจะไม่บอกต่อไหมเพราะว่าเราก็อยากขายงานต่อ เผื่อแบบมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะเหมือนที่เมื่อกี้ก็ยังอนุญาตให้มีลูกค้าท่านอื่นขึ้นไปดูบ้านอะไรเงี้ย ฝากอยากให้พี่สองคนฝากลูกค้าถึงลูกค้าที่จะเข้ามาดูบริษัทเราว่า
<laughs>
เป็นยังไงบ้างฝากได้ตามจริงเลยค่ะพี่ฝากนิดนึง
เอาเลย
ก็ บ้านน็อคดาวน์ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่คนที่อยากมีบ้าน อยากได้ไว แข็งแรงถูกใจก็เลือกน็อคดาวน์ได้ แล้วก็ จะแนะนำให้ว่าบริษัทเนี้ยโอเคนะ ทำดีค่ะช่างก็ดีด้วย
มีหลายกลุ่มไหมจ๊ะ
ทั้งอะไร
ช่างมวยตอนนี้จะมีอยู่5 ถึง 7 คนค่ะพี่ ก็มาตรฐานเราก็จะพยายามรักษามาตรฐานเดียวกัน
อืมอืม
ในการทำแบบออกมางานก็ให้เหมือนกันเพราะทุกคนจะอยู่ในไลน์กลุ่มแล้วก็จะดูวิธีการทำว่าทำอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยก็คือเราจะมีมาตรฐาน
อืม
เขาก็จะดูว่าทำตามนี้ตามนี้เลยใช่ไหมจะเหมือนกันทุกหลัก แต่ยังว่าเนาะขนาดคนยังนิสัยไม่เหมือนกันมันก็อาจจะมีแบบบางอย่างนิดๆหน่อยๆที่แบบอาจจะ บิดกันไปนะคะ
แต่นี่เราจุกจิกจุกจิกช่างก็ ไม่นั่นนะช่างก็ยังใจดี
ที่สีที่นี่เขาจะแบบ
อารมณ์ดีใจดี
entertain
เออ
เขาจะ entertain
ทำงานกันก็ยังแข็งๆนะไม่ค่อยได้พักกันเท่าไหร่ดูแล้วเหนื่อยครับ
อืม อืม
โบนัสเยอะนะ
<laughs>
สุดท้ายนะคะฝากลูกค้าที่จะเข้ามาดูนะคะดูเราดูเยอะๆดูก่อนเลือกดูก่อน พยายามดูเยอะๆ ดูหลาย ๆ ที่ที่ไหนที่ดีถูกใจแล้วก็แข็งแรง ให้ดูหลาย ๆ ที่แต่ถ้ายังไม่มีตัวเลือกแวะมาหาเรานะคะ ก็จะมีเพจสวีทโฮมบ้านน็อคดาวน์ในฝันนะคะ บ้านพารวยแล้วก็บ้านซับมาลุมนะคะ ถ้าไปดูได้ 3 เพจนี้นะคะ หรือว่าโทรเบอร์ติดต่อจะมีขึ้นให้นะคะ โทรติดต่อสอบถามได้ตลอดเลย เราจะมีแอดมินคอยตอบ คอยให้บริการทุกคำถามที่อยากรู้เรามีคำตอบค่ะ สุดท้ายนี้ฝากเพจเราด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
จบ